2.5 เป็นเรื่องที่เราต้องอัปเดตอยู่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วรัฐบาลก็ให้ความสำคัญไม่นิ่งนอนใจเลยนะคะคุณผู้ชม ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาหมอกควันและ PM 2.5 พร้อมกำชับไม่ให้ชาวบ้านเผา ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาหลายด้านตามมาค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่มอบนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยและการขับเคลื่อนติดตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงรายให้แก่ข้าราชการในจังหวัดเชียงรายโดยมีนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยให้การต้อนรับค่ะ
โดยนายอนุทินนะคะก็กล่าวว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญถึงปัญหาเรื่องหมอกควันและ PM 2.5 เป็นอย่างมาก เนื่องจากส่งผลกระทบไปยังหลายจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานคร ขณะเดียวกันค่ะจังหวัดเชียงใหม่และหลายจังหวัดของภาคเหนือก็มีการบริหารจัดการได้ดี แต่จะทำอย่างไรให้วิธีการบริหารจัดการสามารถแก้ไขปัญหาในภาพรวมของประเทศได้ และอาจต้องให้จังหวัดทางภาคเหนือดำเนินการข้อสรุปต่างๆ เพื่อไปดำเนินการเป็นข้อปฏิบัติในภูมิภาคอื่นๆ และกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ เข้มงวดไม่ให้ชาวบ้านเผาวัชพืชซากผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาหลายด้านตามมาด้วยค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะได้กล่าวถึงการแก้หนี้นอกระบบที่กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานเจ้าภาพที่ร่วมมือกับตำรวจอัยการและกระทรวงการคลังถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ผ่านมาทุกจังหวัดดำเนินการได้เป็นอย่างดีเลยค่ะช่วยแก้ไขปัญหาให้เจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีส่วนเรื่องของการจัดระเบียบสังคมนั้นได้เน้นย้ำขอให้เข้มงวดเรื่องของอาวุธปืนวัตถุเทียมปืนอย่าให้มีการพกพาเข้าไปในสถานบันเทิงอย่างเด็ดขาดซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่เข้าใช้บริการรวมถึงนักท่องเที่ยวซึ่งเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะว่าจะส่งผลในเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่นั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วต้องบอกว่าจริงๆช่วงนี้เนี่ยจริง